ชื่อหลวงลุงเนาะ ชื่ออาตมาชื่อว่าพระครูทิพยพิมล เป็นเจ้าวาด ได้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว บวชตั้งแต่อายุ ตั้งแต่เป็นเณรมาสามตั้งอายุสิบ สิบห้าปีแล้ว บวชเป็นเณร จากเณรอายุครบยี่สิบปีก็ได้บวชเป็นพระ บวชเป็นพระอายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบปีบวชเป็นพระ จนกระทั่งบัดนี้มีอายุ ได้เจ็ดสิบหกปีแล้ว วัตถุโบราณสิ่งสำคัญก็มี พระสิงห์สาม มี แล้วก็พระแก้วมรกต นอกนั้นก็เป็นพระครูบาต่างๆอยู่รวมกันในในในห้องบนชั้นบนอ่ะ ศรัทธาญาติโยมมาร่วมทำบุญทุกวันพระ ประมาณร้อยกว่าคน แต่ละวันแต่ละวันพระนะ เออ เอามาทำบุญใส่บาตร ก็มีพระ วัดสันใต้สามเณรขึ้นสวด ขึ้นสวดเข้าบาตรให้อ่า
วัดสันใต้ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ สี่ ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัด คณะสงฆ์มหานิกาย มีเนื้อที่ ห้า ไร่ สาม งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา มีธรณีสงฆ์ เนื้อที่ หก ไร่ สอง งาน สอง ตารางวา อาคารอเนกประสงค์ ประกอบด้วย อุโบสถ ศาลาการประเรียน หอสวดมนต์ กุฏิสงฆ์ ปูชนียวัตถุ มีพระพุทธรูปสิงห์สาม หล่อด้วยทองสำริด เป็นพระสมัยเชียงแสน วัดสันใต้ สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีพระอธิการกาวินขันธวังโส เป็นผู้เริ่มสร้าง ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งสมัยพระครูบาเดชะ เจ้าอาวาสองค์ที่ห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอสันกำแพง ได้ปฏิสังขรณ์ก่อสร้าง หนึ่ง กำแพงรอบ สอง โรงอุโบสถ สาม วิหาร สี่ กุฏิ ห้า ศาลา หก หอธรรม เจ็ด โรงเรียนสามัญ ท่านครูบาเดชะได้ปฏิบัติธรรมอยู่เป็นเวลาประมาณ ห้าสิบ กว่าปี และได้มรณภาพไปเมื่ออายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี สมัยนั้นการศึกษาเจริญรุ่งเรือง มีพระภิกษุสามเณรต่างตำบล ต่างอำเภอ และต่างจังหวัด ตลอดจนชาวบ้านมาศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดสันใต้แห่งนี้ นับได้ว่าวัดสันใต้ แต่ก่อนเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่ความรู้ด้านธรรม การศึกษาอันดับต้นๆของอำเภอสันกำแพง ปัจจุบันทางวัดได้ก่อสร้างถาวรวัตถุขึ้นแทนอาคารหลังเก่าจำนวนหลายหลัง และได้ก่อสร้างวิหารสมเด็จพุทธจาโตพรหมรังสี และพระครูบาเดชะขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงและให้ประชาชนได้กราบไหว้ ขอบุญบารมีท่านได้โปรดคุ้มครอง พี่น้องศรัทธาวัดสันใต้ ให้มีความสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดไปเทอญ